วันนี้วันอาทิตย์ครับ แล้วก็เป็นวันที่มีการจัดงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม ด้วยจัดแถวสยามครับ ก็มีประชาชน มีศิลปิน มีคนดัง คนในวงการบันเทิง นักการเมืองไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับ บรรยากาศสนุกสนานทีเดียว มีธงสีรุ้งคุณเว้นไฟ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่ายาวที่สุดในประเทศไทย
อืม
มีหนำซ้ำงานนี้นะครับ ยังมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างนายพิธาและคุณแพทองธารไปร่วมงานด้วยครับ บรรยากาศงาน Pride Parade สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นไปอย่างคึกคักครับ เนืองแน่นไปด้วยกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงมีคนดังในวงการบันเทิงมากมายนะครับ โอ้ย เปิด ไอ จี วันนี้ โอ้ย เห็นคนไปร่วมงานกันเพียบ
ค่ะ
ถ่ายภาพแชร์กันใหญ่เลยนะครับ คนที่ไปร่วมงาน หลายคนก็ใส่เสื้อ หรือว่าใส่ อ c เซสซอรี่ ใส่สัญลักษณ์เรียกร้องสิทธิความเสมอภาค และความหลากหลายทางเพศโดยขบวนพาเหรดจะมีด้วยกัน หก สีครับ คือสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดง นำโดย หก ทูตนฤมิต จะเคลื่อนจากหอศิลป์กรุงเทพ ผ่านศูนย์การค้าสยาม แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไฮไลท์ของงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม ปีนี้เป็นธงสีรุ้งครับ ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด เมตร
โอ้สวยมาก
นี่ดูธงสีรุ้งที่เขาบอกว่ายาวที่สุดในประเทศแล้ว เนี่ยก็ช่วยกันจับช่วยกันกระพือแบบนี้
ค่ะเป็นธงที่พาดผ่านตามแนวถนนนะคะคุณผู้ชม
อื ม
แล้วพอมีคนช่วยกันกระพือช่วยกันพัดแบบนี้มันสวยอ่ะ
ครับดูยิ่งใหญ่เนาะนี่มีแบบขบวนวงดนตรีแบบเออเดินสวนสนามด้วย
ค่ะ ค่ะ
Marching Band นะ Marching Band
อืมสวยงาม
นอกจากนี้นะครับยังมีบุคคลสำคัญครับที่เดินทางไปร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
คุณชัชชาตินี่ไปทุกรอบเลยนะปีที่เราจัดคุณคุณชัชชาติก็ไปนะคะ
ครับ อ๋อปีที่แล้วคุณชัชชาติไปเหรออ๋อนะฮะ
ใช่ไป ไปทุกรอบเลย
ครั้งนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไปนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ไปเช่นเดียวกัน และนี่ครับ
โอ้โห
นี่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล
มาตามธีมเลยคุณดูเสื้อสิ
นี่ เห็นเห็นอะไรที่มันเด่นออกมาไหม
อะไรฮะ
เสื้อคือแบบ
ใช่
ตูม <laughs> สีเด่นมาก
ไม่ต้องถือธงอะไรมาเลยอะคือแค่เสื้อคุณดูดิ
เออแต่เสื้อสีสวยนะ
คุมโทนค่ะสวยมากสวยมาก
เสื้อสวยนะครับคุณพิธาที่ไปร่วมงานก็บอกว่าถ้าเกิดก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ก็เตรียมจะเสนอเรื่องสมรสเท่าเทียมและคำรับรองอัตลักษณ์ทางเพศเพื่อให้นานาชาติได้เห็นว่าประเทศไทยมีพื้นที่ปลอดภัยและมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเองไปฟังจากปากกัน
การที่มาฉลองกันวันนี้ก็คงไม่ใช่แค่เป็น พาเหรดหรือว่าเป็นสัญลักษณ์แค่นั้นแต่ว่าเมื่อรัฐบาลตั้งได้เมื่อไหร่ก็ตั้งใจที่จะสนับสนุนเรื่องของสมรสเท่าเทียมแล้วก็เรื่องคำรับรองอัตลักษณ์ทางเพศนะครับสองสามอันนี้ก็คงสวัสดิการอีกอันหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นสองสามเรื่องเนี่ยที่ทำให้การเฉลิมฉลอง ความหลากหลาย Pride Month เนี่ยให้มันเป็น Pride Always จริงๆแล้วพอถึงตอนนั้นเนี่ยคนเขาก็จะมองประเทศไทยเข้ามาว่าเป็นพื้นที่ที่เปิดเผยได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อิสระที่จะให้คนเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่
ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องภาพลักษณ์ของบ้านเราด้วยนะคะที่ต้อนรับทุกเพศทุกวัยเลยอะค่ะ
อืม ครับเป็นการเรียกร้องสิทธิด้วยนะทางผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหลังจากเดินขบวนเสร็จแล้วนายพิธาจะร่วมขึ้นเวทีใหญ่ประกาศนโยบายและแผนการทำงานของพรรคก้าวไกลต่อความเสมอภาคทางเพศ สำหรับงาน Pride Parade หรือว่า Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับจัดขึ้นโดยกรุงเทพมหานครร่วมกับ Bangkok Pride เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลเดือนแห่งความภาคภูมิใจในความหลากหลายทางเพศและเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์การต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคทางเพศ คาดว่าปีนี้จะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ ห้าหมื่น คนเลยนะครับ